ย แต่อ่อนซ้อนแฮ
เก็บเห็ดดอกใหญ่ๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับละโงกยักษ์ละโงกใหญ่
โพ
เกือบซ้ำหัวน้องเพ่น
กำลัง
ลมทวนละเด้อครับโซกเขาขางข้างเราเอ็นกลางครับผม
โพดโพเนาะจ้ะ ปาดมาพอของงาม
เก็บเห็ดงามๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อครับ
มื้อนี้ให้เป็นพระเอกจุ่มนี่เนาะ
ดอกใหญ่ของแท้ตัวนี้ ใส่มาตรฐานครับผม
เอ้ยงอยงอย
ของแท้ของงามเพิ่นว่าวิบ ป้าดอีพ่ออีแม่มาเด้อน้องเพ่นมาเด้อมาเด้อ ฮะใส่ใส่ใส่ ใส่ โอ้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาใส่ตา นั่น
บ่สุด
โอ้ยคักคักคัก เนาะ ของงาม ของสวย มาขอกินขออยากเหมือนกะโศกกะมานอยู่ครับ พิกัดลำพูนเด้อครับ ในดอยครับผม คักแท้คักว่าบ่บาด เด้อครับ จูมเพิ่น
เหมือนนี้มีแต่รุ่น บิ๊กๆเนาะจ้ะ
งามคัก งามคักงามแน่
ดังปุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับมื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมเข้าป่าหาเห็ดเนาะ
แม่นจ้า
ครับพิกัดไม้ก็อยู่ทางลำพูนแล้วครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่12บ่
แม่น
ครับผมวันที่12เด้อครับกันยา2568ครับผมกันยายนเนาะ ครับมาพิกัดนี่ก็มามื้อที่2เนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับผมก็สิหานี่ล่ะครับตีนดอยนี่ล่ะ แถวป่าแพะป่าต่ำๆนี่เพิ่นเอิ้นป่าแพะครับผมทางนี้ ครับ
ไปเลยเด้อจ้ะ
กลับไปเลยครับให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผม ตะไคร้เด้อครับ ฝนตกเนาะเมื่อคืนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับดอกแรกแหกหมานเด้อครับ ดอกขาวเด้อครับ
แม่นจ้ะ กำลังมือตาเลยเนาะจ้ะ
บานมันก็มีทางหลัง
โอ้ยบานแบบกลุ่มใหญ่แห่งอาย
ละโงกเหลืองบานขนาดมือนี่
เมื่อวานนี่บ่เห็นเนาะ
บ่ได้มานี่ คันมาเห็นเอาโลด
บานเลย ฝนตกเบิดคืนเนาะจ้ะ
แม่น ตะไคร้เด้อครับ ดอกแบบงามนะ ใหญ่ๆครับ
ปาดจูมเห็ดละโงกขาวเนาะจ้ะ
จูมงามเนาะ แต่ว่าเปื่อนแน่เด้อครับฝนตกห่ำครับผม
ฝนตกเบิดคืนเนาะจ้ะ
แต่กระล่างออกก็งามนี่หรอกครับ ขาวจนพูนคือเก่า
ปาด กำลังแตกขึ้น นี่ ไข่ห่าน
ไข่ใหญ่เนาะ พี่ไข่ใหญ่
นี่นี่นี่
นี่ไข่ เหงา นี่น้องเพื่อน จะว่าอยากแตกไงเลย
คู่หนึ่ง จุ่มนี่
จุ่มงามเด้อครับ หินลายครับหินแห่ อยากดักแขกๆในเด้อเนาะจักหน่อยครับผม
กำลังมือตา
งามแฮงดอก เต็มไม้เต็มมือดีเนาะ
ไข่ก็มีนะจ๊ะ
แม่นครับ ตะไคร้เด้อครับ
ปื้อจูมเพิ่นนะจ๊ะ
จูมใหญ่
ขาใหญ่ๆกันเอาไว้เนาะปื๊ดเบิ่งขาเพิ่นนะจ๊ะ
ดอกใหญ่คักเด้ งามครับ
ไข่ละโงกขาวนะจ๊ะ เปื่อนเนาะ
ฝนตกห้ำ
เปื่อนกันล้างง่ายเด้อจ้ะ
ล้างออกก็งามดอก ละโงกเหลืองเด้อครับ
ดอกใหญ่กว่าเมื่อวานนะจ๊ะ
ปลาเถิงเนาะ
ปลาเก่าแต่ว่าหยับขึ้นเทิงเนาะจ้ะ
แม่ เห็ดตะไคร้ใหญ่เด้อ
จูมเพิ่นเนาะจ้ะ
จูมบักนี้ครับผม อุ้ย งามแฮงงามแฮง
นี่พอเจ้าของใหญ่ๆเนาะจ้ะ
คักแท้คักว่ามื้อนี้เอาสองตาเด้อ
นี่จูมเพิ่น แม่นบ่
แม่น
โอ้
แม่น
แม่นเนาะ มื้อนี้พอแต่ละโงกขาวเนาะจ้ะ
งามเนาะ ไข่เด้อ ปาดดอกงามแฮง ครับผมมาพอโอ้ยบานหลายครับ ลุมก็มีบานใหม่ๆครับ ยาวลงหลุม เบิ่งที่ละน้องเพิ่น
มาจูมคือใหญ่แท้
โอ้ย
โอ้
บานมีแต่บานคักๆ
ยังวะ จูมคือใหญ่คักใหญ่
บาน
เออบาน
จูมก็ใหญ่อยู่ เรื่องม่วนหน่อยเพิ่นเกิดรุ่น
ออกหลาย
โอ้ยยาวยาวเป็นศอกครับขาเห็ด
โหดหน่อยเนาะ
นี่ละโงกบาน
เสียดายเมื่อวาน
เป็น10ครับผมเมื่อวานขึ้นมาบ่ฮอด
จูมใหญ่คักเนาะจ้ะ
ขายาวขาสวย ตะไคร้เด้อครับ
จูมมันเนาะจ้ะ
ออกใกล้ๆกันครับละโงกครับ
แม่นจ้ะ ตะไคร้
อุ้ยใหญ่ก็ใหญ่โพด
ว้าดมีลูก
มีลูกหน่อยบ่ โอ้ย โพดเนาะน้องเพียง
แม่น
ไปซื้อมีดใหม่ให้อยู่ดอกมื้ออื่น
มันอ่อนเนาะอ้ายเนาะ
งามคัก
ดอกลึก
ดอกลึกๆดอกงามงาม งามคักงามแน่โอ้ขึ้นมาเนาะบัด ดึงแน่เด้อครับดึงซอยลูกซอยหลานแน่ อยู่เลือกแค่ ออกเลย ตะไคร้ครับ งามดีเลย
ท้องเพิ่นเนาะจ้ะ
อดใจบ่ไหว เออ สีเหลืองครับ ดอกงามอยู่ ใหญ่แน่อยู่ สวยอยู่ครับรุ่นนี้ขาใหญ่อยู่เนาะ
สวยกว่าเมื่อวานเนาะจ้ะ
งามอยู่เด้อครับ
ดอกใหญ่เนาะจ้ะ
ดอกใหญ่กว่าเมื่อวานเด้อ
พู้นน่ะ
ดอกงามคักมัน
หมกกว่าเมื่อวานเด้อจ้ะ
โอ้งาม
ยังงมๆเนาะจ้ะ
โอ้กำลังงามกำลังงาม ตะไคร้เด้อครับ อุ้ยขาบักใหญ่ เหลืองครับ
สามดอกเนาะจ้ะ
แม่น ปี๊ดดิ ขาวครับ
ฝนตกห่ำเพิ่นเด้อจ้ะ
แม่น ดอกงามคัก แต่ว่าเสียดายแต่ฝนห่ำ โอ้ย บ่เอาเด้อครับบานเพิ่นจงว่าเฮ็ด เสื้อเฮ็ดแนว
จุ่มเห็ดไข่
ดอกงาม
ดอกใหญ่ ปื๊ดขา จุ่มเห็ดละโงกขาว
ดอกงามคักเนาะ ลมทวนเด้อ
เป็นตาออนซอนคักเนาะจ้ะ
งามคักยังวะ เด้อครับ จูมเพิ่น
เอ้ย มื้อนี้มีแต่รุ่นบิ๊กๆเนาะจ้ะ
งามคัก งามคักงามแน่
ดังปุ
โอ้โหดอกนึง อีดดิ
ตายเป็นเห็ดตะไคร้เนาะจ้ะ
ตะไคร้ล้วนๆ ตอนนั้นเห็ดเป็นเห็ดละโงกครับ
นี่จ้ะ
ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ วิบพี่
ตื่นเต้นค่ะ
วิบของแท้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 
เป็นตาออนซอนแท้
นั่นนั่นนั่น
เอ้ย
พี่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 
เฮ้ย
พี่พี่ข้างหลัง
เฮ้ย
พี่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  พี่
สี่ดอก ปาดมาพ้อของงาม
เออเก็บเห็ดงามๆนำลูกนำหลานเด้อครับ
มื้อนี้ให้เป็นพระเอกจุ่มนี่เนาะ
ดอกใหญ่ของแท้ตัวนี้ ใส่มาตรฐานครับผม
เอ้ยโงยโงย
ของแท้ของงามเพิ่นว่าวิบ โอ้ทวนเนาะน้องเพ่น
แม่นจ้ะ
เอาดอกนั้นก่อน ยังมีอยู่เด้อครับนี่นี่ นี่สวยๆ จะเปื่อนแน่ครับ เอาครับ
อยู่พี่ก็มีเด้ออ้าย
นั่นเก็บก่อน ใส่ โอ้ พุ่นบ่ ที่พุ่นก็มีเพิ่นว่า เพิ่นก็เก็บทั้งพุ่นเพิ่นก็เก็บทั้งพุ่น ฮะ โอ้ สวย
โอ้ยเห็นมองเห็นเลย
โอเค สวยคือกันเด้อครับ
เอ้ยดูนะ
อีดอกงามครับ เห็ดละโงกลำพูนนี่งามเนาะ
แม่นจ้ะ อู้
ฮะ
อู้อู้
ฮะฮะฮะ
อู้
ฮะฮะ เปิด
ปาด
ใช่ล่ะ ปืด
เอ้ยแต่อ่อนซ่อนแน่
ปืดเพิ่นว่า คือใหญ่คักแต่
เอออีพ่ออีพ่ออีแม่
เอา เก็บเห็ดดอกใหญ่ๆน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับละโงกยักษ์ละโงกใหญ่
โผโพ
เกือบซ้ำหัวน้องเพ่น
กำลัง
ลมทวนละเด้อครับส่วนเขาขางข้างเราเอ็นกลางครับผมมื้อนี้
โผดโผนะจ๊ะ ไปเอาไข่เพิ่น
เอาไข่บานเอาหมานบ่บาน โอ้ คักบ่บานคักบ่ ไข่เพิ่นครับผม ไข่ขาว
คือผสมดอกหน่อย
เออบ่ทันใหญ่
อื้อ
ไข่ขาวไข่งามไข่อลังการ
ไข่ห่าน
โพดโพดละมาพอเลย
โอ้ยังเนาะบาด
พอไข่
ไข่โอ้ยกำลังมื่นตา
กำลังมื่นตากบ
นี่
พอวอ
มีด หักจ้ะเนาะ
อย่าหาเด้อมีเด้อ มื่นตางามเนาะ เกี่ยงไม่ลอยเนาะ เห็ดตะไคร้เด้อครับ เห็ดใหญ่เลยครับเอ้ยงามครับ สวยสวยสวย ตะไคร้เด้อ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับ
ปาดขา
ขาจะสีของงามเนาะ
นี่
ขายาวลงสวงดีโหด
แม่นบ่
ว่าอยู่ ตะไคร้เด้อ เออหักขาดังผัวพาดละงกเรื่องหยัก
ดอกบักใหญ่เนาะจ้ะ
นี่โพด
เออ
ว่ามันละโงกขาว ดอกหน่อยจะซีแปดครับผม เล็กพริกขี้หนูแสบคือกันครับ เห็นบ่น่ะ
เห็น
ใส่ใบตองเปิด
วิลีปานนี้ก็ได้บานถึงแล้ว หัวไข่
บ่ได้บาน บานจังได๋เก็บโลด
กำลัง กำลัง
ละโงกขาว ขาวบริสุทธิ์
กำลังจะมืนตา
งามครับ
นี่
ใช่ครับ กำลังมืนตาพ่อปีลีครับผม ดอกขาวเด้อครับ โอ้ย งามคักเนาะ คัก
ขาวเนาะจ้ะ
แม่นครับ เก็บเลยแม่ ดอกขาวเด้อครับ
จ้ะ
ขาวครับ ผมขออนุญาตหักโลดนี่ ไข่ละโงกขาวครับผม
ได้มาไข่หนึ่ง
เกือบมืด มีดบาดมือ
คืออยู่
แม่นแล้ว
โอ้ย ไข่แบบนี้
เปิด เปิด ดอกดีๆ
ละโงกขาวแล้วนี่เนาะ
ไข่ใหญ่ครับ เอ้า คุณเด้บานพุ่น
ใช่ โอ้
ลมปะงาง บานถอจาน บานเพิ่นเด้อครับ คือของอุบลเนาะ สีมัน คือละโงกคัง ขาวคัง อันนกเขาเด้อครับ ขามันสิน้อยครับ แต่ว่างามอยู่
แม่นจ้ะ
แซ่บคือกันครับ มันคือแปนครับ ดอกบักใหญ่
บ่มีไข่เนาะ
ไข่บ่ทันโผล่บ่จัก บ่ทันสวย บ่ทันค่ำ โอ้
ห้าดอก
ครับเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า
เอา เก็บมาแต่ทีละโลด เปิดออกก่อน จะงาม เก็บบาด งามเลย เอ้ คันฝนบ่ตกค่ำนี่เหลือม่วงๆ เลยนี่ ขาวครับผม ขาว ขาว ขาวงามอีหลี
ได้ละ
เสีย เนี่ย เสียดายตั้งแต่
ได้ละปอก
เอ้ย ไงเอาแน่นอนนะ เอ้ย งัดลงแห้ง เลิกแห้งแล้ว อย่าไม่ใหญ่หยาแขว <laughs> เออ งามอีหลีครับ โผดเนาะ คันป้าไว้มื้อนี้มื้ออื่นนี่เบิดสุดอก
เออ เอาบ่ได้เลย
บานเปิงเซิงโดดถอดปอกเลย
ขี้ดินถ่วงใจเพิ่นเนาะ
แม่ ปวด งามคักเลย หาไปหันละอีแม่ เพิ่นมาปอกไข่ ไข่วะ ไข่เนี่ยนี่ต้องมีจูม งามเนาะ จูมบ่น้องเพ่น
แม่น
จักจูม
ข้างในจุ่มหนึ่ง
สองสาม
สี่ก็อยู่สิ
เนาะเนาะ
โอ้ยปอกคือลึกจ้ะ
เลิกตัดถิ่มโลด คันเฮ็ดบ่ได้ คันเอาบ่ได้ก็อย่าเอาบอกเพิ่น ข้างในนี่เหรอเปิดก่อนดีไหม เปิดก่อนไปเก็บ มันสิเห็นคักนะ เปิดก่อน จะสิเห็นคักตัว
พี่อ่ะ
นี่บ่ งามตัวละเนาะ ดอกงามๆครับ เกือบเต็มตาใหญ่เลยกระบุงใหญ่ครับผม มีแต่ละโงกกระตานะ งามครับ บ่มีคำบอกเลยบาด มานคักเนาะ
หมาน
จูมอีกสองครับผม เป็นสีขาว สีขาวงามๆ
สีขาวแซ่บกับสีเหลือง
สีเหลืองก็มีบ่ เอาเก็บโลด ตุ่มใหญ่อยู่ครับสำนี้ สี่เนาะหาเนาะ
แม่นจ้ะ
เหลืองครับ จักเหลืองห้าบ่
หลายอยู่
ลายเหลือง ขึ้นมาเลยเด้อดอก หก เอาอุ้ยเหลือง เหลืองอลามบ่เนี่ย
แม่น
เหลืองอลามงามตาเอ้า มาแล้วครับบาดนี้ เฮ้ยสุกเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนครับผม สุกน้องเพ็ญนี่เก็บเห็ดแล้วครับม่วนม่วนม่วนในใจเพิ่นว่าคันได้เก็บเห็ดงาม
เอาดอกนั้นก่อนบ่
สองแล้วดอกนี่เอ้า เปิดให้เด้อ เปิดซะก่อนจังเก็บเห็ด อย่าฟ้าวแฮง บ่งามเอ้า ใจเย็นๆช้าๆได้พร้าเล่มงามเพิ่นว่าแต่ว่าก็อย่าช้าแฮง เอาส่ำพอดีปาดหนึ่งปาดแกงนี่นะส่ำผู้เฒ่าเพิ่นว่านี่ คันคนหลายจังค่อยจันแฮงมื้อนี้บ่ค่อยมีคนครับผม งามเนาะ มามาอีแม่ สีขาวแล้วบาดนี่ หนึ่งสองสาม สี่อู้เข้าคู่ก็มี เอาวางกระตา
ปวดแผลเป็นจุ่มเลย
วางกระตาจัดกระบุง เอาสามนี่ก่อน อายใหญ่เพิ่นเอาไว้นำก้น เอองามคักบ่บาด บ่มีคำสิเว้าเลยบาด
เปื้อนแน่เนาะจ้ะ
เปื้อนก็บ่ว่าดอกค่อยล้างเอา ค่อยล้างก็งามเองเพิ่นว่า นี่ ไม่มีคำบรรยาย คักบ่บาดน้องเพ็ญ น้องเพ็ญคักบ่บาด มีแต่ดอกงามๆเลยบาด เพ็ญเห็นอีกแล้วครับ ปลาดอกเด้อบอกเอาไว้เพิ่นกินโลด เออ
ละโงกเหลือง
เอาอยู่บ่น้อย
บ่
บ่เอาเด้อครับ ป๊าดอีพ่ออีแม่มาเด้อน้องเพ็ญมาเด้อมาเด้อ ฮะใส่ใส่ใส่ ใส่ ใส่ ป๊าดโถ เก็บมาเลยเก็บมาเลย เอาให้เบิ่งไกลๆโลดครับ เอาเก็บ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 โอ้ยอยู่กับตาก็พออยู่ในกระตาเด้อบาดนี้ อีพ่ออีแม่ โพดแล้วบาดนี้โพดแล้วโพดแล้ว บ่ให้ของให้ค่าแล้วบาดนี้ อืดบ่ให้ทายไก่เลยบาดนี้
อ้าวหมุนหากใหม่ขึ้นเลยบาด
แต่ว่าก็บ่งาม
บ่งามบ่เป็นหยัง
บ่งามในสี ติดแต่ขี้ดิน เอาพูดพูดพูดไปเอาดอกนี้ไปเอาดอกนี้ย่างไว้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 คนสิมาก่อน ในกระตากับพ่อในกระตาครับผม เอามานละมื้อนี้
คืออ้วนคือผีแท้
มาเบิ่งเห็ดงามๆมาเห็ดใหญ่ๆนำลูกนำหลานเด้อบาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าด้วยครับผมโอ้ยเว้าไทยก็เป็นมื้อ เอาไป เอาแบบต่อเนื่องนะครับเด้อ ครับยาวๆนำลูกนำหลานมื้อนี้ เก็บเลยเด้ออีแม่เด้อ เปิดเปิดเปิดเก็บเอาเลยเอาเลยพ่องางะนี่ เอาโลดเอาโลดเอาโลด ใส่ได้ ใส่ได้ เออ
จูมเพิ่น
จัดหนักจัดเต็มครับผม คนบ้านป่า
ไป จุ่มใหญ่
ขอจุ่มใหญ่ครับบาดนี้ โอ้ แฮงหาแฮงเห็นบาดนี้ ที่แรกเห็นแต่จุ่มนะ ย่างไปย่างมาแฮงพ้อหลาย เอาดอกใดก่อน ฮะ ใส่กระตาก่อนเพิ่นว่า เอาอยู่ตาก่อนก็ได้น้องเพื่อน โอ้ เอา ค่อยๆ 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 เออ เอาใส่ตาอ้าย เออ
บ่สุด
โอ้ย คักคักคัก เอา ของงาม ของสวย มาขอกินขออยากเหมือนกะโชคกะหมานอยู่ครับ พิกัดลำพูนเด้อครับ ในดอยครับผม คักแท้คักว่าบ่บาด เออ ไผเนาะทักไลน์มาเนาะ อยากได้เห็ดบ่ อยากได้เห็ดก็โทรมาหาลูกหลานเด้อครับ 0837352466 ครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ บ่ทันเบิดได้นี่ มา พี่ เอาพี่ โอ้โห ใจเย็นเด้ออีแม่เด้อ อย่าใจฮ้อน เห็ดสิหัก ค่อยๆ เออ ค่อยๆ จังซั่นล่ะ อย่าฟ้าวแฮง อย่าดึงแฮง ครับ เอฟซีเพิ่นก็ลุ้นนำอยู่ดอก ลุ้นนำลูกนำหลานแหน่เด้อครับผม คนบ้านป่าความฮู้น้อยครับผม หากินแต่นำป่าครับผม คำใดเว้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในโอกาสนี้นำครับ เอา หมานคักหมานแน่บาด หมานบ่ให้เว้าให้ว่า
เออ
หมานบ่มีหม่องตีหม่อง
โอ้ มีแต่ไข่
งัดเอาเลย งัดเอาเลย งัดเอาโลด มาทามือใหม่ ไปทางใหม่ นี่ คักบ่บาด คักแท้คักว่าบ่ เห็นดอกหนึ่งบักใหญ่อยู่ไส
โอ้
โอ้ย อยู่ทางพุ้น
เอาดอกนี้
แต่ว่าสิมีอีกดิ อิหยังล่ะ
บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น
มีแต่ไข่
ดอกหนึ่งอยู่ไกลหมู่แน่ครับผม แต่จุ่มนี่ อู้ 10 กว่า แต่ว่าจุ่มใหญ่ จุ่มงาม จุ่มอลังการครับผม เบิ่งใกล้ๆ เลย
เออ
ใส่ตาได้ เอาใส่ตาได้ก็ใส่โลด ถือบาตร ไป ลุยต่อครับ หมานคักบ่ กระบุงใหญ่เด้อครับ ไป กระบุงนี่หมานแฮง
โอ้ย บ่หลุดจ้ะ ขาวเด้อจ้ะ
ผมฝนตกแล้วเด้อครับตอนนี้ สิได้อวยแล้วได้เนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ
มื้อนี้ก็โชคหมานเด้อจ้ะ
ครับ มีแต่เห็ดระโงกด้วยตานี่ครับผม
ตานี่ระโงกล้วนๆเนาะจ้ะ
ครับ ระโงกล้วนๆ กระบุงใหญ่
ๆ ตัวนี้ก็สิเป็นรวมระโงกกับตะไคร้เด้อจ้ะ
ครับ ดินดำแน่เด้อครับ เห็ดบ่งาม เข้าสิควรครับผม แต่ก็ยังสวยอยู่เนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า ครับ แต่จะใส่ใหญ่เนาะจ้ะ
ครับ แต่ของใหญ่ๆ ถือกับอันใหญ่ๆขึ้นมาให้แน่ ครับ ความใหญ่ความงามครับผม พูด ครับผม ก็ เอาอีแม่
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านี่เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอบคุณค่ะ จ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกๆการติดตามครับผม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อครับ ขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผม ก่อนจะลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาครับผม ให้อายุมั่นขวัญยืนครับผม อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้ก็อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ